และก็สัมผัสในช่วงที่ตัวเองเดินทางโอ้โหไปจังหวัดสระจะในตัว สระบุรีเนาะเข้าไปในในเมืองนะฮะทางไปนะฮะด้านซ้ายมือก็ถือว่าจะออกไปหนองแค สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านครับผมนะฮะ ตอนนี้บาบูก็ถือว่าแยกออกจากถนนหมายเลขสองเนาะพี่น้องเนาะ ถนนมิตรภาพนะฮะจะเลี่ยงเมืองสระบุรีนะฮะ เพื่อจะมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับ ถนน หมายเลขหนึ่งเนี่ยถนน พหลโยธินนั่นเองนี่คือทางเลี่ยงเมือง สระบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลังจากที่บาโบเดินทางมาตั้งแต่นะฮะนครราชสีมาเนาะพี่น้องเนาะรีวิวทางด่วนลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะฮะ ทางด่วนระหว่างเมืองให้พี่น้องไปรับชมนะฮะวันนี้จะภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งเส้นทางนะฮะ เส้นทางนี้ก็ที่ว่าเชื่อมต่อไปกับ ถนนหมายเลขหนึ่งนะที่เลี่ยงเมืองสระบุรีแล้วก็ไปเชื่อมต่อเส้นทางที่จะไป ถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะ ที่จะมุ่งหน้าไปทางเหนือเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไปเชื่อมต่อกับทาง สระบุรีลมสักเนาะพี่น้องเนาะ เส้นทางที่จะไป จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลี่ยงเมืองเดียว บาบูจะ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกหนึ่งให้ไหลเนาะพี่น้องเนาะจะเห็นนะฮะ ทางลอยฟ้าเช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางลอยฟ้า ระหว่างเมืองนะฮะบางปะอินโคราชนะฮะ และก็ ทางรถไฟเนาะพี่น้องรถไฟ ที่ มีการตัดผ่านนะฮะจุดจุด ทางเลี่ยงเมืองจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวบาบูจะขออนุญาตตัดไปจุดที่บาบูจะรีวิวเลยกันแล้วกันเนาะ มองเห็นเป็นธรรมชาติเลยพี่น้องเอ๋ยทงไฮทงหน้านะฮะต้นไม้นะฮะก็ถือได้ว่านะฮะทางด่วนไอ้ถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะฮะท่านใดที่เดินทางมาจากนครราชสีมาได้ทุกท่านเอ๋ย ก็สามารถนะฮะใส่ถนนเส้นนี้นะฮะเลี่ยงเมืองจังหวัดสระบุรีได้เนาะพี่น้องเนาะบางท่านอาจจะบ่อยากเข้าไปทางเมืองสระบุรีนะฮะ ก็สามารถมา ถนนหนทางเส้นนี้ได้ครับนะฮะ ถือว่าเดินทางมาจากนครราชสีมานะฮะเข้าสู่กรุงเทพนะฮะ บนถนนมิตรภาพนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็ถือว่าสามารถใส่ ทางเลี่ยงเมืองจากถนนมิตรภาพนะที่กิโลเมตรที่สิบหกนะฮะเลี้ยวซ้ายนะฮะเข้าสู่ถนนบายพาสนะฮะ พระพุทธฉายนะฮะเพื่อออกไปยัง ถนนพหลโยธินที่กมเก้าสิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพนะฮะหรือนะฮะจะขึ้นทางยกระดับนะฮะเข้าสู่ถนนบายพาสนะฮะตรงที่ แยกโรบินสันนะฮะมุ่งหน้า อ่าเข้าสู่ถนนบายพาสนะเพื่อเข้าสู่ถนนพหลโยธินได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหนี่คือบาวโบจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งและสัมผัสกับถนนเส้นทางเส้นนี้อีกเทื่อหนึ่งนะฮะหลังจากที่ได้หลายเทื่อแล้วก็มาแล้วก็มีแต่เข้าไปทาง อ่า อยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะความตื่นตา และก็ความตื่นใจอีก ถนนเส้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางเลือกนะฮะเชื่อว่าหลายๆหลายท่านนะที่เป็นอ่าคนไทยที่เดินทางมาจากภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามาจากนครราชสีมา เพิ่นก็สามารถเลือกใช้ถนนเส้นนี้ได้โอ้โหจะมองเห็นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะมองเห็นนะฮะ อาจจะเป็นทางด่วนนะฮะทางด่วนหรือว่ามีทางรถรถไฟนำเนาะ จะมองเห็นวัดพระพุทธฉายพี่น้องเอ๋ยนะอยู่บนภูเขาใกล้ๆนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวอยากให้เห็นและก็นำเสนอ นะฮะสิ่งที่ ตื่นเต้นอีกหนึ่งอย่างนะที่ตัวเองได้พบเพาะและก็สัมผัสในช่วงที่ตัวเองเดินทางโอ้โห จะมีสองฝากฝั่งนะฝั่งซ้ายน่าจะเป็น ทางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ ทางรถไฟความเร็วนะฮะ หรืออาจจะเป็นทางรถไฟทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาส่วนตัวแล้วบ่ฮู้เด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้เนาะแต่ว่า สิ่งที่เห็นนี่คือความตื่นตาและความอลังการของเส้นทางที่ตัวเองเนี่ยผ่านสิ่ง ที่ตัวเองเนี่ยเห็นนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ โห อำเภอหนองแคนะฮะอีกสิบสามกิโลเมตรถัดจากจุดที่บาโบอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะมองขึ้นไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะเจนโครงโครงอ่าโครงการก่อสร้างนะฮะเพิ่นก็อาจจะสั่งแล้วเสร็จนะจุดนี้นะพี่น้องนะ จุดแถวๆพระพุทธฉายเนาะพี่น้องเนาะ บาโบเองก็จะรีวิวไปจนฮอดนะฮะถนนหมายเลขหนึ่งนะช่วงกิโลเมตรที่เก้าสิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะบาโบเริ่มต้นจากถนนมิตรภาพเนี่ยที่เดินทางมาจาก อ่า นครราชสีมานะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายช่วงกิโลเมตรที่ที่หกเนาะพี่น้องเนาะของถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะฮะเข้ามาถนนบายพาสเลี่ยงเมือง สระบุรีนะจะไปเชื่อมต่อที่กิโลเมตรที่เก้าสิบเก้านะฮะถนนหมายเลขหนึ่งนะครับที่เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไป กรุงเทพนะหรือว่าไป อยุธยา โอ้โห โอ้โห ป๊าดเดี๋ยวไปไกลๆพี่น้องเอ๋ยนะความอลังการ ขอโทษนะฮะบ่ให้ว่าบ่ให้ว่านะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่อยากให้สัมผัสในส่วนที่บาวโบ้ได้เห็นแล้วก็ได้ มาเนี่ยฮะ ทางด่วนเส้นนี้นะโอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะบอกผิดบอกถึงอีกแล้วเนี่ย ถนนเลี่ยงเมืองบายพาสเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าสระบุรีเส้นนี้นะฮะ อ่าที่บาวโบ้เคยได้ได้อ่า ได้ลิอ่าได้ ได้ ตั้งกิโลเมตรนะตั้งหลักตรงที่ไม่นะฮะเกือบเกือบ สามสิบ สามสิบสองกิโลเมตรนะพี่น้องนะ โดยประมาณนี้แหละนะฮะที่บาวโบ้ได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 ้เห็นนะก็เริ่มตั้งแต่แต่ อ่า จากกิโลเมตรที่หกนะแล้วก็ไปเชื่อมต่อที่กิโลเมตรที่เก้านะฮะ อ่า <laughs> ประเทศไทยเนี่ยออนซ่อนนี่ดีนะออนซ่อนถนน ออนซ่อนเอ่อเส้นทางไปมาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเส้นทางนี้นะ เป็นถนนเอ่อทางหลวงแผ่นดินนะพี่น้องนะบ่แม่นทางหลวงชนบทนะฮะหมายเลขสามหกสองนะฮะหรือว่าถนนวงแหวนรอบเมืองสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเส้นทางคมนาคมนะในจังหวัดสระบุรีนะเพื่อหลีกเลี่ยง ปัญหาการจราจรติดขัดในอำเภอเมืองสระบุรีนะฮะ ก็ถือว่าเพิ่นก่อสร้างแล้วเสร็จปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะเริ่มต้น ที่ถนนพหลโยธินเนาะพี่น้องเนาะ ตรงช่วงกิโลเมตรที่เก้าสิบเก้านะฮะพี่น้อง โอ้โห นี่แหละที่ที่บาวโบ้อยากให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะอยากให้สัมผัสกับเส้นทางของเมืองไทยเนี่ยสิ่งใดก็แล้วแต่ทางใดก็แล้วแต่ที่ ตัวเองได้ไปสิ่งที่ตัวเองได้ผ่านเนี่ยเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรข้อมูลนะพี่น้องบาวโบ้เองอาจจะบ่บ่โฟกัสกันแล้วกันนะเพราะว่าตัวเอง อาจจะบ่น่าเชื่อถือเนาะเพราะว่าตัวเองเป็นคนต่างประเทศนะสิมาบอกว่าเอ้ย เส้นนั้นเป็นแบบนี้เส้นนี้เป็นแบบนี้มันก็บ่น่าเชื่อถือหรอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ ฮู้หรือว่า อ่าอยากบอกบาวโบ้ก็ดีใจเนาะที่มี เอฟ ซี ให้ ความสนใจและบอกสอนบาวโบ้เนาะพี่น้องเนาะบ่ต่อว่าบาวโบ้นะฮะบาวโบ้เองก็ถือว่า อ่าได้รีวิวนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้สัมผัสในสิ่งที่ตัวเองได้เห็นได้ไปนะพี่น้องเนาะโอ้โหความอลังการนะฮะ ข้ามไปฟังนู่นก็ได้ได้พี่น้องเอ๋ยนะข้ามไปทาง เส้นที่จะโค้งเข้าไปจังหวัดจะในตัว สระบุรีเนาะเข้าไปในในเมืองนะฮะทางไปนะฮะด้านซ้ายมือก็ถือว่าจะออกไปหนองแคนะฮะมุ่งหน้าไปกรุงเทพนะฮะเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินนี่คือกิโลเมตรที่เก้าสิบเก้านะฮะของถนน หมายเลขหนึ่งนะฮะมุ่งหน้าไปทาง อ่าทางเหนือนะไปเชียงรายบอกพี่น้องนะไปเชียงรายเนาะ สิ้นสุดอยู่ที่ด่านนะฮะ ที่แม่สายเนาะพี่น้องเนาะไม่นเนาะนะฮะหรือบอกผิดเนาะ คือว่าด่าน ด่านอยู่ที่ เชียงรายเนาะพี่น้องจำได้แต่ไปเชียงรายเนาะ โอ้โหความอลังการนะฮะ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะบาวโบกับรีวิวช่วงกิโลเมตรที่หกนะฮะ กิโลเมตรที่หกจงเดี่ยวซ้ายเข้ามาเนาะบนถนนมิตรภาพ และก็มาเชื่อมต่อกับกิโลเมตรที่เก้าสิบเก้าของถนนพหลโยธินนะครับ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะ บ่แม่นถนนมิตรภาพเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่เป็นถนนหมายเลขหนึ่งเนี่ยแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพตรง อำเภอเมืองนะฮะอำเภอเมืองสระบุรีนะฮะที่จะเลี้ยวขวาไป ออกไปทาง โคราชนะฮะหรือว่านครราชสีมานะ อันนี้ก็เป็นถนนหมายเลขหนึ่งที่บาวโบเองก็อยากรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็ได้สัมผัสนำบาวโบนะฮะ เป็นความ อาจจะความโชคดีของบาวโบนะฮะที่ได้มาเห็นถนนเมืองไทยถนนที่มีความสะดวกสบายนะฮะบ่แม่นบ่แม่นว่าบาวโบอวยได้พี่น้องเอ้ยบาวโบก็นำเสนอในความจริงที่ตัวเองได้เห็นได้ไปนะส่วนว่าความตื่นเต้นนะฮะก็ถึงจังไรก็แล้วแต่นะฮะไป ไปยามใดเห็นยามใดก็รู้สึกว่าตัวเองมีความตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าบ้านบาวบ่มี แบบนี้นะฮะก็เลยอยากจะนำเสนอไปนะฮะออกสู่สายตาพี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เห็นนำแน่นะฮะ เอฟ ซี คนไทยหรือว่าอ่า คนไทยคนไทยเองก็อาจจะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเพิ่นเห็นจนชินตาแล้วเนี่ยเพิ่นอาจจะมองบาวโบไปเอ๊ะคือเวอร์แท้เนาะนะฮะ คือจังอวยคักแท้เนาะนะฮะ บ่เป็นตาเบิ่งนะฮะเนาะอาจจะบ่เนียนว่าซั่นนะฮะ ก็ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบาวโบเองก็ถือว่านำเสนอจากความรู้สึกจริงนะ จากหัวใจจริงที่ได้เห็นและสัมผัสที่ได้ไปเนี่ยฮะเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่บาวโบเองก็ถือว่า อ่ารีวิวเนี่ยแล้วก็เขาอ่าโฟกัสไปที่ความตื่นเต้นของตัวเองเนาะให้ท่านผู้ชมก็ได้เห็นนำนะฮะ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่เคยมาก็ฝากรับชมทางคลิปวิดีโอของบาวโบกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้บาวโบเองก็ถือว่าจะเดินทางไป สมุทรปราการกับรีวิวให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสนะฮะ อีกหนึ่งเส้นทางนะพี่น้องเนาะอีกเส้นทางบายพาสเลี่ยงเมือง สระบุรีนะฮะหรือว่าวงแหวนสระบุรีเนาะ สำหรับคลิปนี้บาวโบเองก็ถือว่าจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องทุกท่านทุกท่าน